สวัสดีครับเพื่อนๆ สรุปผลการแข่งขันแบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่นวันที่ 7 มิถุนายน เป็นรอบแรกวันที่ 2 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพนุเคราะห์ กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มืออันดับ 2 ของโลก ชนะยูกิคาเนโกะกับมิซากิมาสุโตโมะคู่มือ 19 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-1 เกม 14-21 21-13 และ 21-10 บาสกับปอป้อผ่านเข้ารอบ 2 ไปพบกับเมทิอัสคริสเตนเซนกับอเล็กซานดราโบเจคู่มือ 13 ของโลกจากเดนมาร์ก ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสารมืออันดับ 3 ของโลก ชนะหวังซือเหวยมืออันดับ 28 ของโลกจากไต้หวัน 2-1 เกม 21-15 14-21 และ 28-26 ประเภทหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ 11 ของโลก แพ้หันยู่มืออันดับ 10 ของโลกจากจีน 18-21 และ 9-21 ประเภทหญิงคู่ มูนาเบญญาภากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด คู่มืออันดับ 11 ของโลก เป็นฝ่ายชนะเลนามิยาอุระกับอายาโกะซากุระโมโตะคู่มืออันดับ 16 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-0 เกม 21-13 และ 21-17 กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลกับวิวและวิดาประจงใจ คู่มืออันดับ 8 ของโลก ชนะโคอี้เบิร์ดกับลอเรนสมิธคู่มืออันดับ 25 ของโลกจากอังกฤษ 2-1 เกม 14-21 22-20 และ 22-20